มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง สะระเณนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติย
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติ
คัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจ
นังคัจฉามิ
ตติยัมปังสมาธิยามิ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อ ทินนาทานาราเวระมณีมาธิยามิ